สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับอาเซียนนิวอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นุชกับพี่เหน่งนะคะ มีเรื่องน่าสนใจมาเล่าให้ฟังอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าใกล้ตัวเราเนอะ
อืม
เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันแล้วก็พลังงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เขาบอกว่าอาเซียนคิดไม่ตกนะคะว่า
อืม
ต้องซื้อก๊าซเพิ่มทั่วทั้งภูมิภาค
อืม
แต่ว่าจะไปซื้อกับใคร แล้วก็จะวางนโยบายตรงนี้อย่างไร เพราะว่าตอนนี้มีข่าวว่ามีราคาถูกในบางพื้นที่
ค่ะใช่
แต่ก็ยังกล้าๆกลัวๆที่จะไปซื้อกันนะคะ
อืม อือฮึ ค่ะ
คือเขาบอกว่าเรื่องมันเริ่มที่ว่าหลายชาติในอาเซียนตอนนี้นะต้องการก๊าซ
อืม
LNG แล้วก็น้ำมันดิบในปริมาณที่มากขึ้นนะคะแล้วก็พยายามที่จะหาซื้อพลังงานเหล่านี้ในแหล่งราคาที่ถูกกว่านะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็มีปริมาณมากพอ หลายชาติก็มองไปที่รัสเซียค่ะแน่นอนเพราะว่ารัสเซียเขาเสนอขายราคาถูกนะคะ
อืม ค่ะ
ในช่วงที่วิกฤตของเขา แล้วก็เห็นอินเดียเป็นต้นแบบด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่าอินเดียออกมาประกาศว่าในช่วงปีที่ผ่านมานะประหยัดไปได้เยอะเลย แล้วก็หันมาซื้อน้ำมันของอ่ารัสเซียจำนวนมากทีเดียวค่ะ
อืม
และไทยก็เป็นอีกชาติหนึ่งค่ะพี่นุชที่ตอนนี้กำลังพิจารณาหารือกับทางรัสเซียเหมือนกันว่าเราอยากได้พลังงานราคาถูกว่าจะซื้อดีหรือไม่หรือจะซื้อกันอย่างไรนะคะ
อืม
ส่วนเมียนมานะคะก็เดินหน้าทำข้อตกลงซื้อพลังงานจากรัสเซียไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีแผนการลงทุนเรื่องโรงกลั่นอะไรกันอีกมากมายนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ท่ามกลางเสียงตะโกนจากฝั่งตะวันตกนะคะ
อืม
ที่พยายามจะบอกว่าอย่าซื้อนะเราคว่ำบาตรกับรัสเซียอยู่จะทำอย่างไรดี
อืม ค่ะ
ตอนนี้ภูมิภาคอาเซียนเนี่ยร้อนระอุเรื่องนี้ทีเดียวพี่นุชอืม
อืม ค่ะ แน่นอนค่ะ เพราะว่าพลังงานเป็นต้นทุนของหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะประเทศที่เน้นการผลิตอย่างเป็นอุตสาหกรรมอย่างอาเซียนหรือจีนหรืออินเดียเนี่ย โอ้โห พลังงานนี่เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาหนัก เรามาดูกันค่ะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการซื้อพลังงานจากรัสเซียมากมากน้อยเพียงไหนนะคะ
อืม
โดยมีรายงานจาก energy and clean air dot org นะคะ ระบุว่าประเทศที่มีการสั่งซื้อน้ำมันดิบจากรัสเซียหลังจากที่ อี ยู มีการประกาศว่าเขาจะคว่ำบาตรการซื้อขายกับรัสเซียเนี่ยมาจนถึงในช่วงมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีประเทศไหนซื้อกันบ้างและมูลค่าเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกจีนแน่นอนค่ะ
อืม
ซื้อไป เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านยูโรค่ะ อันดับที่สอง อินเดียค่ะ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านยูโร และที่น่าสนใจค่ะ อี ยู ค่ะ หนึ่งหมื่น ล้านยูโร ตามมาด้วยตุรกี เก้าพัน ล้านยูโร และเมียนมา หนึ่งพัน ล้านยูโรนะคะ เมียนมานี่ก็โอเค เป็นผู้นำในอาเซียนในการซื้อน้ำมันจากรัสเซียเลย นอกจากนี้ยังมีประเทศที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์หรือ Oil Product ที่เป็นน้ำมันสำเร็จรูปจากรัสเซียนะคะ อันดับแรกก็ตุรกีค่ะ ซื้อไป สองหมื่นห้าพัน ล้านยูโร จีนเช่นเดียวกันนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านยูโร บราซิล หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านยูโร มีสิงคโปร์ มาเลเซีย แล้วก็อินเดียก็ซื้อน้ำมันที่เป็น Oil Product จากรัสเซียเช่นกันนะคะ สำหรับ LNG อ่ะ อันนี้สำคัญเพราะว่า LNG กำลังเป็นก๊าซธรรมชาติเหลวที่ช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นอันมากนะคะ
อืม
ผู้ซื้อรายใหญ่ค่ะ อี ยู ค่ะ จีน ญี่ปุ่น สิงคโปร์ค่ะ เกาหลีใต้ ไต้หวันนะคะ และก็ตุรกีค่ะพี่เน่ง
อืมอืมคือตรงเนี้ยที่เราไปขุดข้อมูลมาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นข้อมูลตั้งแต่มีการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจนะจาก อี ยู มาจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ตัวเลขและรายนามประเทศที่ซื้อเนี่ยมันก็เป็นกลุ่มประเทศตะวันตกด้วยนะที่สนับสนุนการคว่ำบาตรแต่ก็ยังมีการสั่งซื้อน้ำมันต่อเนื่องนะคะเพราะว่าเราจะเห็น อี ยู เนี่ยก็ซื้อ <laughs> ใช่ไหมคะเป็นตัวเป็นตัวหลักเลยใช่ไหมคะอินเดียเนี่ยแหวกทะลุมาเลยมาซื้อนะคะและในส่วนของ
ใช่ ค่ะ อืม อืม
LNG เนี่ยนะคะ
ค่ะ
อี ยู ก็ซื้อเหมือนเดิม ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ ไต้หวัน สิงคโปร์ซื้อหมด ในอาเซียนเนี่ยมีเมียนมาสิงคโปร์
อืม อืม
แล้วก็มาเลเซียที่ซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องมานั่งพิจารณาว่าหลายชาติที่ซื้อเนี่ยมีเงื่อนไขอย่างไร และมีการโดนตำหนิอย่างไรบ้างในการซื้อพลังงานราคาถูก
อืม
ตอนนี้เรามาดูกันว่าทำไม LNG เนี่ยมันถึงมีความสำคัญ
อืม
เขาบอกตอนนี้น่ะอาเซียนต้องการ LNG สูงมาก เพราะว่าเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม
อธิบายนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันเป็นก๊าซใช่ไหมที่เราส่งมาตามท่อจากพม่า
ใช่
แต่ว่าไอ้ตัว LNG เนี่ยคือมันเป็นก๊าซเนี่ยแต่ว่าเราเอามากลั่นทำให้มันมีสถานะเป็นของเหลวเพื่อที่จะบรรจุลงในเรือแล้วก็ขนส่งได้
อืม
แต่เวลาที่เราจะสั่งซื้อและรับเข้ามาเราก็ต้องมีลงลงลงรับลงรับเป็น terminal รับแล้วก็
อืม
เปลี่ยนสภาพให้มันกลับมาเป็นก๊าซเพื่อนำมาใช้ต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการซับซ้อนมีความซับซ้อนนิดนึงในการซื้อการขายและการลงทุนนะคะแต่นี้สำนักข่าว
ค่ะ
รัสเซีย Today นะเขาเปิดเผยเปิดเผยรายงานของบริษัทเชลของประเทศอังกฤษนะคะเขาระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้นะทั่วโลกจะสั่งซื้อ LNG เพิ่มมากขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเพราะฉะนั้นคนส่งออกยิ้มเลยนะคะ
เยอะนะคะ อืม
เขาบอกว่าเพิ่มมากกว่าช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเพราะ ยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเรายังใช้ถ่านหินในภูมิภาคอาเซียนนะหลายที่นะยังใช้น้ำมันดิบในการผลิตไฟฟ้าแต่ปีนี้แหละและจากจากนี้ต่อไปเนี่ยจะเปลี่ยนมาใช้
อืม ค่ะ
LNG กันเยอะมากขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าจะเพิ่มมากขึ้นสุดๆเลยในปีสองพันสี่สิบ
อืม
สองพันสี่สิบ ก็ปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม นะคะ เพราะว่ามีปัจจัยใหญ่ สอง ปัจจัยค่ะ ปัจจัยแรกก็คือว่าเศรษฐกิจที่มันเติบโตต่อเนื่องในภูมิภาคนี้นั่นแหละ ทั้งจีนแล้วก็ทั้งอาเซียน
อืม
เพราะว่าเป็นกลุ่มประเทศผลิตสินค้าให้กับโลกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องการพลังงานไฟฟ้าสูงนะคะและประการที่สองก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ากลุ่มประเทศเหล่านี้นะคะ ต้องมาลดใช้ถ่านหินนะคะ
อืม
เพราะว่า
อืม
แล้วก็ต้องหันมาใช้ LNG แทน เพราะว่า LNG เนี่ยเป็นพลังงานสะอาดนะคะ แล้วก็ทุกประเทศต้องปฏิบัติตามสัญญาการปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ที่ได้ให้ไว้กับที่ประชุมภาคีแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่า COP นั่นเองที่เราไปประชุมกันทุกปีนะคะ แล้วก็ยังถูกผูกมัดด้วยกฎหมายว่าด้วยสิ่งแวดล้อมของ
อืม
อี ยู และหลายประเทศที่เป็นคู่ค้าของกลุ่มจีนแล้วก็กลุ่มอาเซียนนะคะ ที่กำหนดว่าสินค้าที่จะไปจำหน่ายที่นั่นนะ ต้องลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะ
อืม
แล้วก็ก่อนเข้าสู่ดินแดนของ อี ยู นะคะ ไม่งั้นเนี่ยจะถูกปรับเป็นเงินนะคะ
อืม
หรือว่าถูก reject สินค้าเลยนะคะ เราเรียกมาตรการนี้ว่ามาตรการปรับคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดนนะคะ หรือ Carbon Border Adjustment Mechanism อันนี้ก็เป็นมาตรการในการกีดกันการค้าทางหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาเซียนจีนเนี่ยต้องการ
อืม
LNG กันสูงมากตอนนี้นะคะ แต่ว่าใครจะเป็นผู้ขายให้เราก็ต้องว่ากันไปนะคะ
ค่ะ นั่นน่ะสิ
ต้องมาคิดกันค่ะ อืม
ค่ะ น่าสนใจทีเดียวค่ะ เพราะว่ามาตรการ ซี แบม เนี่ยนะคะ ในประเทศไทยได้รับผลกระทบเลย ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
อืม
ตัวแทนจากสภาอุตสาหกรรมเนี่ย ก็ได้เปิดเผยว่าบริษัทบางแห่งนะคะ รวมถึง เอส เอ็ม อี ไทยด้วยที่มีการส่งออกไปยัง อี ยู เนี่ย เริ่มได้รับผลกระทบและ ก็คือว่าสิ่งของที่ส่งไปนะคะ สินค้าที่ส่งไปใน อี ยู ถูก reject ค่ะ ส่งคืนกลับมา เพราะว่าไม่ผ่านกฎเกณฑ์ของ ซี แบม เนี่ยแหละค่ะพี่เน่ง
อืม
แล้วก็ในประเทศของอาเซียนเนี่ย รวมถึงจีน แล้วก็ในส่วนของอินเดีย จะพูดไปแล้วก็คือในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกเนี่ย เป็นประเทศในการผลิตซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ดังนั้นเนี่ย
อืม
ทางอาเซียนก็ต้องเร่งพัฒนาโครงสร้างเพื่อรองรับการนำเข้า LNG ในอนาคตนะคะ จากข้อมูลของสถาบันวิจัยพลังงานบริษัทปตท.จำกัดระบุว่าเวลานี้เนี่ยมีการพัฒนาท่าเทียบเรือเพื่อรองรับ LNG ในกลุ่มอาเซียนแล้ว สิบเอ็ด แห่งนะคะ เป็นสถานีทางบกหรือเรียกว่า Onshore Regasification Terminal นะคะ และรวมถึงสถานีลอยน้ำ Floating Regasification Terminal นะคะ ในสถานีทางบกก็ได้แก่สถานีที่มาบตาพุดจังหวัดระยองนะคะ ในมาเลก็มีสถานีที่เรียกว่าเพนเกรังนะคะ ในสิงคโปร์มีสถานีที่จูร่งนะคะ แล้วก็สถานีอดุลอินโดที่อินโดนีเซีย สำหรับสถานีประเภทลอยน้ำนะคะ
อืม
มีอยู่ในมาเลเซียชื่อว่าสถานีมะละกานะคะ ในอินโดนีเซียมีสี่สถานีน่าสนใจค่ะ คือสถานีลำปังนะคะ สถานีนูซันตารา อ่ะ อันนี้อยู่ในเมืองหลวงใหม่ของอินโดนีเซียแน่นอน สถานีลอยน้ำต่อมาคือชวาสตูนะคะ แล้วสถานีเบนเนาในอินโดนีเซียนะคะ รวมถึงสถานีอามูรังก็ยังอยู่ในอินโดนีเซีย มีอีกสถานีหนึ่งค่ะอยู่ในเมียนมา ชื่อว่าสถานีทันละยินนะคะ
อืม
เราก็มองเห็นว่าความต้องการ LNG ในกลุ่มของอาเซียนก็มีมากขึ้นค่ะ อย่างในประเทศไทยเนี่ยก็ได้ข่าวว่าเราก็มีการจัดสรรในเรื่องของ LNG กันมากอยู่เหมือนกันนะคะ ข้อมูลจากปตท.นะคะ ก็เปิดเผยว่าในไทยเนี่ยมีการนำเข้า LNG จากหลายประเทศเลย อย่างเช่นกาตาร์ มาเลเซีย ออสเตรเลีย อินโดนีเซีย บรูไนนะคะ ไนจีเรียโอมาน
อืม
เยเมน ทรินิแดด สหรัฐ อียิปต์นะคะ ยู เอ อี และรวมถึงรัสเซีย ซึ่งก็มีการนำเข้าเป็นปริมาณหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
คือเอ่อตัวเลขการนำเข้าพวกพลังงานเนี่ยมันค่อนข้างจะหายากพอสมควรนะคะเพราะว่าอย่างที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเคยพูดนะคะเวลาหาข้อมูลด้านพลังงานมันก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงแต่นี้เป็นตัวเลขของเมื่อปี
อืม อืม
สองพันยี่สิบ ซึ่งปตท.เนี่ยเขาออกมาเปิดเผยนะคะว่ามีการกระจายการนำเข้า LNG
อืม
ก็คือมันมี ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกที่ผลิตได้ แต่เรานำเข้ามาเนี่ยก็ สิบแปด ประเทศเข้าไปแล้วนะคะ คือประเทศที่เรานำเข้ามากที่สุดมันคือกาตาร์มาเลเซีย
ค่ะ
ออสเตรเลีย อินโด อันนี้อยู่ใกล้ อยู่ใกล้เรานะคะเพราะการนำเข้า
ค่ะ
LNG มันต้องคำนึงถึงการขนส่งนะพี่นุชเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
เรานำเข้าจากสหรัฐจากอะไรพวกนี้ได้ไม่มาก เพราะมันไกล พอมันไกลมันจะแพง
ใช่
แพงกว่าการนำเข้าจากใกล้ๆบ้านนะคะอ่ะตอนนี้เรามาพิจารณาปริมาณสำรองก๊าซธรรมชาติทั่วโลก
อืม
เพราะเราจะมาดูแล้วว่าเมื่อเราต้องการมากกันขนาดนี้มันไม่ใช่แค่กลุ่มอาเซียนกับเอเชียนะ ทั่วโลกก็ต้องการพลังงานสะอาด เพราะเราต้องส่งสินค้าไปที่ยุโรปใช่ไหม แล้วก็อีกหลายๆประเทศทั่วโลก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าใครมีพลังงานสำรอง
อืม
หรือว่ามีตัวก๊าซธรรมชาติเนี่ยเยอะ
อืม
มี LNG เยอะที่จะขาย แล้วก็ขายในราคาที่เป็นธรรมนะคะ เพราะว่ากลุ่มประเทศขนาดเล็กเนี่ย ก็ต้องไปต่อรองอ่ะจะซื้อในราคาไหน แล้วก็แบบว่าซื้อมากซื้อน้อยซื้อระยะยาวหรือเปล่านะคะ ซึ่งเรื่องนี้เรามาดูกันนะว่าประเทศไหนนะมี LNG มากน้อยแค่ไหนนะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นข้อมูลของปี สองพันยี่สิบ นะคะจำนวนที่ค้นพบแล้วนะคะ ต้องวงเล็บนะคะ ค้นพบแล้ว เพราะบางประเทศมีมากแต่ยังไม่ได้เปิดเผยว่าค้นพบนะคะ อาจจะเป็นในไทยด้วยที่มีมากแต่ยังไม่ได้เปิดเผย
อ๋อ
แล้วก็มาเทียบกับปริมาณที่ค้นพบแล้วก็ผลิตขายแล้วนะคะ อ่ะมาดูกัน เขาบอกรัสเซียนะ มีมากถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต อันนี้ที่พบแล้วนะ แล้วก็ผลิตเอาออกมาขายและคาดว่าจะขายได้ถึง ห้าสิบแปดจุดหก ปี คือขายไปได้อีก ห้าสิบแปดจุดหก ปีที่ค้นพบแล้วนะ
อืม ค่ะ
ส่วนสหรัฐเนี่ยที่เขาประกาศออกมาบอกว่าเขามีแค่ สี่ร้อยสี่สิบหก ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต เขาจะขายไปได้อีกประมาณ สิบสามปีนะคะ
อืมค่ะ
ตะวันออกกลางนี่มี สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต เขาบอกเขาจะขายไปได้อีก หนึ่งร้อยสิบ ปี แหม อันนี้เราก็สบายใจนะ <laughs> เขาขายไปได้อีกหนึ่ง
นานนิดหนึ่งนะ
หนึ่ง หนึ่งร้อยกว่าปีนะ
ค่ะ
ก็ซื้อกันต่อไป เวเนซุเอลาน่าสนใจนะคะ
อืม
เขาบอกตอนนี้เขามีอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต แต่ว่ายังไม่ได้แจ้งไอ้ที่ยังไม่ค้นพบนะ แต่เขาจะขายได้อีกถึง
ค่ะ
สามร้อยสามสิบสาม
อา
ปีทีเดียว แต่อันนี้ต้องดูนะ เพราะว่าเวเนเนี่ยมีเยอะก็จริง แต่ว่าเขาขายปีหนึ่งนิดเดียว เพราะเขาถูกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเหมือนกัน
อ๋อ
เขาขายได้ไม่เยอะ
ค่ะ
จีนก็มีเหมือนกันนะ จีนก็มีที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต แต่อันนี้คิดว่าเขาสำรองไว้ใช้ในประเทศประมาณ สี่สิบสาม ปีที่เขาสำรองไว้นะ
ค่ะ
ส่วนออสเตรเลียมี แปดสิบสี่ ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต เขาบอกว่าเขาสำรองได้ถึง สิบหกจุดแปด ทั้งขายทั้งเก็บนะ
อืม อืม
แล้วก็แอฟริกามี สี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต โอ้โห เราลืมแอฟริกาไปเนาะ
เนาะ ใช่
แอฟริกามี LNG เยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นมิตรกับเขานะ ในการที่จะไปซื้อสินค้าเขานะ
อืม
ขายได้อีก ห้าสิบห้าจุดเจ็ด ทั้งขายทั้งใช้ แต่เขาใช้ไม่เยอะ
อืม
ขายเยอะนะคะ
อืม
ส่วนไทยค่ะ ไทยบอกตอนนี้ที่เปิดเผยมาเรามี
อือฮึ อือฮึ
ห้า ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตเอง แล้วจะสำรองใช้ในประเทศไม่มีขายนะคะใช้อย่างเดียวแค่
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
หก ปีเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาแหล่งเพิ่มนะที่มีปัญหากันอยู่นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราก็ต้องดูว่าตรงไหนมีต้องขุดค้นพบเพิ่ม
อืม อืม
แล้วก็ที่จะไปแชร์กับเพื่อนบ้านหรือเปล่าอะไรเนี่ยเราต้องไปดูค่ะ
ใช่ ค่ะ สำหรับประเทศไทยนะคะ การผลิตไฟฟ้าในบ้านเนี่ยก็ยังต้องใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นหลัก โดยแหล่งผลิตหลักนะคะ ที่เราเอามาจากก็คือมาจากในประเทศนี่แหละ ก็คือแหล่งเอราวัณบงกชนะคะ ใช้มากถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ทีนี้เนี่ยในเมื่อมันกำลังจะหมดไป เราก็ต้องมีการมีสัดส่วนของการนำเข้าด้วย โดยหลักก็คือนำเข้าจากเมียนมาถึงประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็นอกจากนี้มีการนำเข้า LNG จากทั่วโลกเลยค่ะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับในการหารือของรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานของไทยกับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพลังงานของรัสเซียเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของการซื้อขายพลังงานเนี่ยก็ยังไม่ได้ข้อสรุปเลยค่ะ ว่าเราจะซื้อน้ำมันหรือ LNG จากรัสเซียหรือไม่นะคะ แต่ว่าก็มีการแสดงความสนใจอย่างมากเลยใช่ไหมคะพี่เน่ง
ใช่ค่ะคือเรื่องนี้ก็คือคุณพีรพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยก็ยังเจรจาอยู่
อืม ค่ะ อืม
คิดว่ามันมีความซับซ้อนในหลายๆด้าน แล้วก็ต้องดูต่อไปนะคะ ในเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องการซื้อพลังงานอย่างเดียว
อืม
มันยังเป็นเรื่องของการเมืองความมั่นคงอะไรต่ออะไรด้วยนะคะ
อืม
แต่ทางรัสเซียสนใจที่จะขายแน่นอน
อืม
สนใจที่จะขายแน่นอน ทั้งมาในรูปของเอกชนนะคะที่สนใจมากมายที่จะมาลงทุนทั้งโรงกลั่นด้วยอะไรด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
แต่นี่เราขอเติมนิดนึงเนี่ย ที่เขาบอกว่าแหล่งเอราวัณบงกชเนี่ยที่ใช้อยู่ที่เรามีก๊าซใช้การไฟ่ฟ้าพลังงานถูกกันมาตั้งเป็น
ใช
ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยนะ
อืม
เพราะว่าเราใช้จากตรงนี้เยอะใช่ไหม คือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์แต่สัดส่วนมันจะลดลงเรื่อยๆ
อืม
ลดลงเรื่อยๆ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
การนำเข้ามันจะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
มันจะมีสองเรื่องเลยนะ
ค่ะ
คือแค่เอาแค่สัดส่วนปัจจุบันที่เราใช้อยู่เนี่ย เนื่องจากของเราที่มีอยู่มันจะหมด เราก็ต้องเติมเติมเข้าไปเพิ่มจากการนำเข้า และอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเราจะเป็นประเทศที่จะพัฒนาเศรษฐกิจเราต้องผลิตมากใช้มากใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะเพิ่มเป็นสองเด้งนะ
ใช่
คือเพิ่มจากการใช้มากขึ้นกับเพิ่มจากสิ่งที่มันขาดไป
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่รัฐบาล
อืม
ที่แท้ของประเทศไทยต้องคิดให้รอบคอบคิดอย่างหนักว่าเราจะหาพลังงานมาจากที่ไหน ถ้าเราหาแหล่งใหม่เจอก็ถือว่าเป็นบุญของประเทศนะคะ ที่เราจะมีพลังงานถูกใช้กันต่อไปนะคะ
ที่สุดเลยค่ะ
แต่ทำไมเราถึงหลายประเทศไม่ใช่เรานะคะ หลายประเทศเนี่ยพยายามแสวงหาน้ำมันแล้วก็ก๊าซราคาถูกในช่วงนี้แล้วก็มุ่งไปที่รัสเซีย เพราะว่าราคาของน้ำมันดิบที่อูรานของรัสเซียเนี่ยปกติมันจะถูกกว่าของน้ำมันดิบเบรนท์นะคะ เพราะว่าตอนที่วันที่
ค่ะ อืม
สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยราคามันอยู่ที่ของอูรานนะอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้าเป็นของเบรนท์เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ แล้วในภาวะที่มันเป็นช่วงสงครามที่มันไม่สงบเนี่ยทางยุทธศาสตร์การขายของรัสเซียเนี่ยเขามีโปรโมชั่นด้วยสำหรับคนที่กล้าพอที่จะซื้อน้ำมันรัสเซีย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จะลดให้บาร์เรลละ ยี่สิบ ดอลลาร์ เราเคยได้ยินข่าวนี้เมื่อปีที่แล้วนะ
เคยได้ยินค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอินเดียเนี่ยน่าจะได้โปรโมชั่นนี้ แต่ไม่รู้ว่าหมดโปรหรือยัง เพราะช่วงนี้เห็นว่าลดการส่งออกน้ำมันไปยังรัสเซียไปยังอินเดียนิดหน่อยนะคะอาจจะหมดโปรไป
ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันว่าในระดับรัฐบาลต่อรัฐบาลเราจะคุยกับผู้นำเพื่อที่จะซื้อพลังงานถูกได้จากที่ไหนบ้างนะคะเพื่อประโยชน์ของแผ่นดินไทย เพื่อประโยชน์ของคนไทยทุกคนนะคะเอาละค่ะนี่คือเรื่องทั้งหมดที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้าเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามพี่นุชพี่เหน่งนะคะในอาเซียนนิวส์ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ